สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Tire นะคะ วันนี้มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็น Ford Ranger นะคะ เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านของเราแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยาง Lenso รุ่น RT07 นะคะ ทางร้านนะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะสลับยางถ่วงล้อฟรีทุก 10,000 โลนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Ford Ranger ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้านนะคะ ทางร้านแนะนำลูกค้าเป็นยาง Lenso Tire นะคะ รุ่น RT07 นะคะ ลูกค้า ทางร้านนะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สลับยางถ่วงล้อฟรีทุก 10,000 โลนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ